มอเตอร์โซลาร์เซลล์นี่นะครับเนี่ยมันจะต้องใช้สายไฟ ที่ได้มาตรฐานหน่อยนะครับคือเบอร์ใหญ่นะครับเพราะว่า ถ้า2แผงเนี่ยนะถ้า2แผงถ้าอย่างแผงอาจารย์ไก่มันก็16แอมป์นะ สายไฟต้องเต็มนะฮะเบอร์6ต้องเต็ม
ใช่
เดี๋ยวผมจะให้ดู ชาลีแสดงให้หน่อยว่า มันมีเบอร์เอาเบอร์10นะ
เบอร์10กับเบอร์6
เบอร์10กับเบอร์6นี่นะ
กับของแท้ไม่แท้
แท้กับไม่แท้ต่างกันยังไงฮะเดี๋ยวจะให้ชาลีแสดงให้ดูนะครับ
กิ
อะไรนะ
ยาสกิ
ไทยาสกิ
ใช่ใช้ยาสกิ
อันไหนเอาเบอร์อะไร
เบอร์6
นี่เบอร์6เหรอเนี่ย่
ใช
มีกี่เส้นอยู่ใน6เส้น
7 เซน
7เอา7เส้นแล้วเนี่ยเบอร์อะไรเบอร์ 6เหมือนกันเหรอฮะ
อันนี้เบอร์ 10 เบอร์ 10เบอร์10
เบอร์10อ่ะเนี่ย
ใช่แต่ว่า มันหลอกกันไงพี่เนี่ย
หลอกยังไงเนี่ย
ไม่อยากจะให้ดูยาฮอหรอก
ไม่รู้ยี่ห้อ
ใช่แต่ว่าอันนี้เราหากาพูดยาฮอเลยเพราะว่ามันมาเต็มของยาสกิเนี่ยสายมันเต็มเบอร์ 6
โอ้ ยาสกิมาเต็มนะฮะนี่เนี่ย
ใช่
คืออันนี้คือเปลือกหนา
เปลือกหนาเฉยๆหลอกคนที่ไม่รู้ไง
เปลือกหนา แต่นี่เปลือกบางแต่ทองแดงเต็ม
ใช่ ใช่
เบอร์6กับเบอร์10ขนาดเท่ากัน
นั่นแหละ พูดถึงอะสายโซลาร์เซลล์ใช้อย่างนี้ก็ดี
<laughs>
ทำไมเขาใช้สาย PV เพราะอะไรคนมันแพงกว่า
ใช่ไหม โอ้แพงกว่า
PV มันถูก
อ๋อ
เอาพี่ไม่ต้องคิดอะไรหรอก ในรถยนต์ของเราเนี่ยจากแบตไปหาไดสตาร์ทเนี่ยใช้ทองแดงเลยว่าไปเคลือบเงิน
โอ้โห
มันต้องทองแดงเส้นใหญ่ๆเออเส้นน้อยมันกระแสไฟมันนำดี
ทองแดงแค่ นำไฟดีกว่า
ใช่
อันนี้มันก็มีกี่เส้นเหมือนกัน7เส้นเหมือนกัน
มันจะเส้นเหมือนกันแต่ว่ามันหลอกกันเวลาเราไปซื้อในร้านอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเบอร์10อ่ะ
แต่ขนาดทองแดง เบอร์ 10
เบอร์ 10มันเปลือกมันเบอร์10ก็จริง
ให้ดูเปลือกข้างหลังนะดูเปลือกต่างกันนะฮะ
ใช่ ไม่ได้เถียงเขาหรอก
นี่ฮะคือเปลือกนี่ดูเปลือกนะครับเปลือกมันหนาจริงนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเส้นลวดอะทองแดงอะ
เท่ากับเบอร์6
เท่ากับเบอร์6นะฮะ
ของยาสกิ
เพราะฉะนั้นนะคือเอางี้แล้วกันให้ดูสายจากมอเตอร์เป็นหลัก
ใช่
นะถ้าสายจากมอเตอร์นะขนาดยังไง
เบอร์ 6ของ ยาสกิส่วนมากเราใช้ยาสกิรอบที่แล้วเนี่ย มันเต็ม
คือถ้าสายไฟจากมอเตอร์เนี่ยนะดูทองแดงเป็นหลักนั้นอย่าดูเปลือกนะ
ใช่
ขนาดเท่าไหร่ก็ให้ดูทองแดงขนาดทองแดงให้เท่าเทียบเท่ากับ
ไม่ใช่ เบอร์
สายไฟของมอเตอร์นะครับ นี่เทียบเท่ากันนะ
นั่นแหละ
มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน
ใช่เพราะได้ถ้าความร้อนสูงมอเตอร์ไม่มีกำลัง
ใช่
มอเตอร์กำลังมันตก
ความร้อนสูงนี่มอเตอร์จะไม่มีกำลังนะครับ
บอกว่าในมอเตอร์เนี่ยเฉพาะทองแดงที่เราพันเนี่ยมันเท่ากับเบอร์18เนี่ย
ฮะ
7 เซน8 เซนอ่ะ
โอ้เหรอ
ใช่มันเท่าอย่างนี้เลยสายปึกเลย
ข้างในนะข้างในเราพันเนี่ยนะยังให้จะให้ดูแล้วกันว่าข้างใน
ใช่ ไม่ใช่เอาสายมานิดๆหน่อยๆไม่ได้
มัน ทองแดงใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูก็ได้อะ ให้ดูว่าสายไฟทองแดงที่เราพันเข้าไปเนี่ยโหมันเบอร์ใหญ่นะครับ
เส้นมันใหญ่
เส้นมันใหญ่นะครับอันนี้มันเป็นไดนาโมนะไม่ใช่มอเตอร์ มอเตอร์อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ
ในอ่ะ สายไฟมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะเป็นเบอร์ทองแดงกับเบอร์18ประมาณ8เซนถึง10เซนน่ะ
เหรอ
ใช่
ทองแดงเป็นเบอร์18เลยนะ
เนี่ยมันเท่าอย่างนี้เลยแต่ว่าผมย่อยลงมาแบบว่า ให้มันประหยัดลงหน่อยแต่ว่าบางคนประหยัดมากเกินไปเอาสายเบอร์4อย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้
เข้าใจว่าสายไฟมันแพงนะฮะแต่ว่าถ้าสายไฟมอเตอร์มาใหญ่แล้วเราไปใช้สายไฟจากโซลาร์เซลล์
บอกว่า
เล็กไม่ได้นะครับมันร้อน
มันกินโวลต์ต่ำ โวลต์ตามกระแสสูง
กระแสสูง
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคือถ้าคำว่าร้อนคือให้ดูจุดเชื่อมต่อสมมติว่าตรงนี้ไปต้องไปเชื่อมต่อกับสายโซลาร์เซลล์เนี่ยสายที่มาจากโซลาร์เซลล์ต้องให้เทียบเท่ากันนะ
แต่ว่าถ้าให้ที่ร้านทำ
หรือใหญ่กว่า
แต่ราคาก็บวกไป
ก็บวกไป
ทำให้แบบพิเศษเลย
เอาโอเคนะครับเรื่องสายไฟ ให้ใหญ่เข้าไว้ดีที่สุดนะครับ แล้วดูอย่าดูเปลือกให้ดูทองแดงเป็นหลักดูเส้นลวดทองแดงนะครับเป็นหลักนะครับอย่าให้ต่ำกว่าขนาดของสายไฟที่ออกมาจากมอเตอร์ โอเคนะครับ รู้เรื่อง มอเตอร์โซลาร์เซลล์3แรงนะครับตีน้ำบ่อกุ้งหรือจะไปฉุดอย่างอื่นก็ได้นะครับดัดแปลงไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับตามเบอร์นี้หรือว่า add ไลน์มานะครับสวัสดีครับ